สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตอบคำถาม UX UI กับ Skooldio ครับ เพราะว่าการทำของง่ายมันยากครับอืมผมแบงค์
อืม
UX Instructor จาก Skooldio ครับ
ค่ะ ก็นอนจาก Skooldio นะคะ
อ่าคุณนอนวันนี้มีคำถามอะไรนะครับ
วันนี้มีคำถามค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยฉีกแนวนิดนึงปกติจะเป็นคำถามจาก
อืม
UX UI ใช่ไหมคะอันเนี้ยแอบมีคำถามจากทีม
ครับ
Dev มา มา
อืม
ทีม Dev ถามมา แต่ว่ามันเป็นคำถามเกี่ยวกับ UX UI นะแต่ว่า
ครับ
ทีม Dev แบบว่าอยากอยากรู้อยากรู้ค่ะ ก็เลยฝากถามมา
อืม
อืม คือเวลาเราในเว็บหรือว่าในแอปหรืออะไรก็ตามอะค่ะ มันจะมี Pop-up ขึ้นมาเนาะ สมมติกด register อย่างเงี้ย กดลงทะเบียน อยากลงทะเบียน บางที่มันก็เป็นตึ๊บปุ๊บก็ไปหน้าลงทะเบียนเลย บางที่ก็เป็นกดปุ๊บแล้วขึ้นมาเป็น
อืม
Pop-up
ครับ
อยากรู้ว่าเมื่อไรเราถึงจะควรจะใช้ไอ้ Pop-up เหล่านี้ค่ะ
โอเคนะเมื่อไหร่ควรใช้ Pop-up เนาะหรือ Pop-up พวกนี้เราเรียกมันว่าเป็น Modal
อืม
ครับ
ค่ะ
Modal เนี่ยใช้เป็นท่าไม้ตาย
อืม
เยอะมาก คือบางทีเนี่ยหน้าจอมันใหญ่ เรารู้สึกว่าถ้าเกิดเปลี่ยนทางหน้าจอเนี่ยมันจะดูสั่นไหวไปทางหน้าจอเลย
ค่ะ อ่า
เราก็อยากให้มันแบบขึ้นมาเล็กๆ เป็นแค่ Pop-up ก็พอ
ค่ะ
อ่าบอกไว้เลย พยายามใช้ให้น้อย พยายามใช้ให้น้อย
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่มี Pop-up
ค่ะ
มันจะเกิด layer ขึ้นมา
อ่าค่ะ
มันจะเกิด layer สองชั้น แล้วพอมันมี layer สองชั้นเนี่ยสำหรับ user แล้วเขาจะเหนื่อย
อ่า
เป็น Advanced User ไม่ค่อยมีปัญหานะ คือเขาเขารู้ว่า
อืม
Pop-up สองชั้นคืออะไร แล้วเขาสามารถจัดการได้
ค่ะ
แต่ User ที่ไม่ได้คุ้นเคยกับโลกของเว็บอะ
ค่ะ
หรือเขาเพิ่งก้าวเข้าสู่โลกดิจิตอลลองนึกดูว่า คุณพ่อคุณแม่ที่ไม่ได้ผ่านโลกของเว็บมาก่อนอะ
อืม
ผ่านมาก็เป็นโลกของ mobile เลยอะ
ค่ะ
วินาทีที่เขาเจอ Pop-up อะแล้วมันเริ่มเป็นสองชั้นอะ
อ่า
ในหัวเขาต้องมีอะไรเยอะขึ้นมากอะ
ค่ะ
แล้วเขาไม่สามารถที่จะคลิกอย่างอิสระได้แล้วนะ เพราะถ้าเกิดเขาเผลอคลิกนอก
อืม
Pop-up ไอ้สิ่งที่
มันหายไป <laughs> อ๋อเออเออเออจริงจริงจริงค่ะใช่
Pop-up มามันจะหายไป อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเป็นไปได้พยายามหลีกเลี่ยงการใช้
อืม
แล้วควรใช้เมื่อไหร่
อืม ค่ะ
ควรใช้เมื่อเขากำลังจะทำอะไรที่มันเดือดร้อนตัวเองอ่ะ
อ่า
เช่น กด delete แล้วเดี๋ยวไฟล์เธอจะหายไปนะ
ค่ะ
Pop-up ขึ้นมาเตือนก่อน
อ่า
อ่า
โอเค
หรือกดปุ๊บจะจะจ่ายแล้วนะ จะจ่ายจริงไหมโอเคไหมเนาะ
อืม ค่ะ
พวกนี้ขึ้นมาได้
อ่า
นะก็จะ perfect กับตัวมันเองเนาะ หรือฉันต้องการคำตอบนี้จริงๆอ่ะ
อืม
นะก็ขึ้นมาถามได้ เช่นขึ้นมาถามอีเมลได้ ขึ้นมาถาม username ได้ครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราเราไม่ถามเขา
อ๋ออ่าค่ะ อืม
เรามาถามเขาในตอนที่ต้องใช้นะ
อ่า โอเค
หรือขึ้นมาถามว่าเนี่ยเดี๋ยวจะต้องขอใช้ location ของมือถือแล้วนะ โอเคไหม
อืม
ถ้ามันขึ้นมาเพื่อที่จะไปทำต่อ User จะไม่มีปัญหาเลยครับ กับ action นี้มันจะเป็น
อ่าค่ะ
action เล็กน้อย และเขาจะรู้ว่าทำ action นี้ไปทำไม
อ่าฮะ
อ่ามันจะจบได้อย่างง่ายดาย
อืม
ครับ ทีเนี้ยมันจะมีพวกนี้ที่ขึ้นมาอีก พวกที่ขึ้นมาเป็นฟอร์มอ่ะ
อืมค่ะ
อ่าสมมุติว่าเรากด add เนาะ
ค่ะ
กดปุ่ม add ไปหน้าใหม่มันก็ดูยิ่งใหญ่
อ่าใช่
อ่าขอขึ้นมาอันเล็กๆ แล้วให้ user กด add ได้ใส่ข้อมูลแล้วก็ save ลงไปได้ไหม
ค่ะ
ได้ถ้าข้อมูลมันเล็ก
อืมถ้าเกิดมีให้กรอกไม่ไม่กี่อันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
น้อย ใช่กรอกไม่กี่อันแล้วก็สามารถทำเสร็จได้เร็ว แล้วก็ต่อให้ฟอร์มนี้หายไปก็สามารถเรียกกลับมาใหม่ได้อย่างง่ายดาย
ค่ะ อ่า
อันเนี้ยพอใช้ได้ครับ แต่ถ้าเกิดกับคนที่เขากับกลุ่ม user เราที่เขาไม่ได้แบบเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีนะ
อืม
ไปท่านี้เลย Full Screen Pop Up
อืม
คือจากหน้าจอของเราที่มีฟอร์มให้กรอกเนาะ มีฟอร์มให้กรอก
ค่ะ
หรือมีตารางอยู่ มีตารางอยู่ครับ แล้วก็มีปุ่ม add
ค่ะ
แทนที่จะ add มาแล้ว pop up เป็นอันเล็กๆแบบนี้
อืม
ไม่เอา pop up full screen เลย
อ๋อ
pop up full screen ขึ้นมา ก็จะมีพื้นที่ว่างมหาศาลเลยถูกปะ
ค่ะ
ทีม business เขาบอกว่า จะเว้นที่ไว้เตะฟุตบอลหรือไง
<laughs> อ่า
อ่ะเราก็บอกว่าไม่ต้องกังวลเรื่องพื้นที่ว่าง
ค่ะ
เราอยู่ในโลกดิจิทัล เราไม่เปลืองกระดาษ
ไม่เสียค่าเช่า
เออ เราไม่ไม่ไม่เสียค่าเช่าพื้นที่เตะบอลตรงนี้แล้วเราก็ไม่เสียค่ากระดาษ
อืม ค่ะ
แล้ว user ก็ไม่มีปัญหาการ
อืม
scroll
อืม
การทำแบบนี้ทำให้เขาโฟกัส
อื
ถ้าเกิดเคยเห็นแอปพลิเคชัน
ม
เคยเห็นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งไหมเป็นแอปพลิเคชันแต่งนิยายอะ
อืม
สิ่งที่แอปพลิเคชันนี้ทำนะ เท่มาก มันบังหน้าจอทั้งหน้าจอเลย เปิดแอปนี้มาปุ๊บมันบังทั้งหน้าจอเลย full screen แล้วก็มีพื้นที่ให้แต่งนิยายตรงกลาง
ค่ะ อ่า
และมันไม่ทำอย่างอื่นเลย นอกจากบล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง คือเธอห้ามไปโฟกัสอย่างอื่น
อ่า
โฟกัสอย่างเดียว
มีเรื่องเดียว
ใช่ แอปนี้ราคาแพงและขายออกและไม่ทำอะไรเลย
ค่ะ
สิ่งเดียวที่มันทำคือทำให้คุณไม่ค่อยเขวสิ่งที่เราทำเหมือนกันครับ
อืม
วินาทีที่เขาต้องกรอกข้อมูล วินาทีที่เขาต้องสมัคร หรือวินาทีที่เขาต้องกรอกอะไรซีเรียสฉันบังทุกอย่าง
อืม
โฟกัส แล้วก็ save แล้วก็มีปุ่มปิดอยู่ตรงนี้ ถ้าจะปิดเมื่อไหร่ปิดได้
อ่า
อ่ามันก็จะดูเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่นะ มันดูกางเต็มหน้าจอ แต่เราพบว่ากางเต็มหน้าจอมันไม่ได้มีของเยอะ
ค่ะ อ่า
อ่า มันดูง่าย ก็เป็นอีก choice หนึ่งนะ คือเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ว่าไม่ได้
อือฮึ
pop-up ขึ้นมาเล็กๆนะ pop-up เต็มหน้าจอ
อืม อืม
ครับ อ่า pop-up แบบนี้อ่า pop-up แบบที่เป็น alert box อันนี้ก็โอเคอยู่แล้วครับขึ้นมาได้
ค่ะ อ่า
แต่อย่าพยายามขวาง flow ของ user user เขากำลังทำทำอะไรอยู่
อ่าฮะ
ถ้ามันไม่สำคัญอย่าเพิ่งขึ้นมา
อืม
โดยเด็ดขาดให้มันสำคัญจริงๆ จึงขึ้นมา เพราะมันขัด flow ของ user
อืม
เนาะมีอีก สอง อันเป็น modal อีก สอง แบบที่เขาบอกว่าพวกนี้เป็น non modal เป็น non modal เช่น
ค่ะ
อย่างตัวนี้เป็น pull down menu
อ่า
อ่า pull down menu เขาเขานับว่าเป็น non modal บางครั้งเนี่ยเขาจะบอกว่าถ้าเกิดกดปุ่มนี้แล้วแล้วมันต้องขึ้น pop up ขึ้นมาให้คนเลือกเนี่ย
ค่ะ
ขึ้นมาเป็น pull down menu ดีกว่า
อ่า
อ่าหรือขึ้นมาเป็นลักษณะของลักษณะแบบนี้เหมือนคีย์บอร์ดโผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็จะนวลกว่าเพราะมันไม่ได้ไปบัง content หลักที่เขากำลังทำอยู่ อืม
อืม
เนาะถ้าเป็นไปได้อย่าอย่าใช้ pop-up เพราะมันจะมาขวาง
อืม ค่ะ
อ่าถ้าจะใช้ pop-up ก็อาจจะเต็มหน้าจอไปเลยก็ได้
อ่า
เนาะหรือมาเป็นลักษณะของ non modal น่าจะดีกว่าครับ
โอเคค่ะ
อืมประมาณนี้
ถ้า ถ้าได้เห็นบ่อยๆอย่างแบบว่า pop-up ที่มันเต็มหน้าจอบางทีก็จะเป็นเหมือนตัว ad ในในแอปอะไรสักอย่างที่แบบว่ามีแอปบางตัวที่มี
ฮะ
pop-up เป็น ad ขึ้นมาอยู่ตรงกลางนิดเดียวหรือว่าบางอันที่เป็นทั้งจอไปเลย
อืม ใช่
ค่ะ
ผมว่าเราอาจจะไม่ค่อยสังเกตนะ pop-up เต็มหน้าจอเนี่ย ถ้าเป็นในมือถือจะเห็นเต็มไปหมดเลย
อ่าค่ะ
เช่นอะไร ถ้าเรากดปุ่ม add ตรงเนี้ยบนมือถืออะ
อืม
มันจะมี มันจะกลางทั้งหน้าเลยอะมันจะมีฟอร์มขึ้นมา แล้วก็มีปุ่ม close อยู่ตรงนี้ นี่คือ
อ
pop up full screen นะ
ื มอ่าค่ะ
นะก็ใช้เทคนิคนี้ได้ครับ
โอเคค่ะ
สรุปเนาะสรุปสรุปอ่าอย่าใช้
สรุปค่ะ <laughs>
<laughs> อย่าใช้
อย่าใช้ถ้าไม่จำเป็นจริง
เออว่ามันขัด flow อย่ามันขวาง flow มันมีประโยชน์ของมันนะใช้ใช้มันเท่าที่จำเป็น
ๆค่ะ
ถ้าไม่จำเป็นแล้วเนี่ย ให้ทุกอย่างมันมันอยู่ลาบๆบนบนหน้าจอปกติดีที่สุดครับ
อืม โอเคค่ะก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่แบงค์มากๆเลยนะคะสำหรับความรู้ดีๆในช่วงเวลาสั้นๆแบบนี้นะคะ
นะ ครับ เพราะว่าการทำของให้ง่ายมันยากครับเลยต้องมาเจอกันครับผม
ได้ค่ะ ครั้งหน้าเราจะมีเรื่องอะไรมาฝากกันก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย